สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมี รีวิวของเล่นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว เครื่องทุ่นแรงนะครับในการโหลดลูก โอ้โห ฉันไม่รู้ว่าในไทยมีกี่ตัวมีที่ใครบ้างแต่ที่แน่ๆมีที่ฉันตัวหนึ่ง ก็ ไม่รู้สินะเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะครับ ในกระบะนี้คิดว่าน่าจะใส่ลูกได้ประมาณ หนึ่งถุงสองถุงประมาณสี่ถุงอะสี่ถุงขึ้นไปเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ลองใส่ นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชัน ตั้งจำนวนลูกได้นะครับตั้งจำนวนลูกได้หมายถึงว่า เราสามารถที่ว่าตั้งค่าลูกให้ลูก ไอ ออกมากี่เม็ด อ่า วิธีการใช้งานก็ basic basic เลยอ่ะคือใช้ใช้ตอนนี้คือเป็นเป็นแต่ basic อ่ะ นี่เปิดสวิตช์นี่มันก็จะขึ้นโลโก้ของเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับไม่รู้ว่าแบรนด์อะไร ไม่ได้สนใจนะครับสนใจว่ามันใช้งานยังไงแค่นั้นเอง นี่ขึ้นมาละ กดนี่ ขึ้นมาตอนแรกมันก็จะมันก็จะล็อกไว้หมดนะครับเราก็ต้องมาคลายล็อกก่อน เอ้ยคลายล็อกอะมันนอกแท้ unlock เนาะ นะ unlock แล้วก็ unlock ปุ๊บแล้วก็หมุนหมุนไปที่ ตำแหน่งที่ตั้งไว้ตั้งจำนวนลูกไว้นะครับสองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบห้าข้างบนสองร้อยห้าสิบก็จะเป็น Max พี ซี เอส แต่ว่าเราโหลดแค่สองร้อย สองร้อยสี่สิบห้าก็พอเนาะเพราะว่ามันจะเยอะไปอันนี้ก็จะเป็น พี ซี เอส สองร้อยห้าสิบก็ใส่ไปร้อยสักร้อยสี่สิบก็พอ อ่าเนี่ยคือมันสามารถตั้งตั้งตั้งจำนวนลูกได้เนาะว่าจะเอาเท่าไหร่ลูกก็จะขึ้นตรงนี้เวลาก่อนที่เราจะใช้อะเราก็เอาแมกกาซีนตัวนี้สองร้อยห้าสิบนะครับไม่มีลูกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองอัดไปที่ห้า สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบเต็มนี้นะครับ วิธีใส่ก็เสียบแล้วก็ กด ทำแม็กให้มันตรงนะครับถ้ามันตรงปุ๊บมันจะขึ้นง่ายแต่ถ้ามันเอียงเสียงมันจะ เสียงมันจะไม่ smooth นะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับสองร้อยห้าสิบมันก็จะเหลือเม็ดหนึ่ง ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ตกข้างล่างเราก็เอาใส่รูนี้รูนี้เลยเป็นรูเอาแม็กเอาลูกออก นี่เห็นไหมเพื่อนขึ้นมาเต็มละนี่ เวลาลูกออกอะยิ่งง่าย แป๊บเดียวโอ้โห ง่ายแท้ต่อไปสองร้อยจะเอาสองร้อยสี่สิบห้าเนาะ มันอยู่ที่แม็กนะครับว่าแม็กอะหมุดมันอะจะขึ้นสุดหรือเปล่ามันจะโชว์แต่ว่าคือเราอะอัดไปสองร้อยสี่สิบห้านัดเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับ ลูกเข้าไปละนี่ก็ประมาณนี้ ง่ายง่ายง่าย เดี๋ยวเรามา test สองเอ้ยร้อยห้าสิบนัด อ่าแต่ต้องเปลี่ยนนี่ก่อนนะครับต้องเปลี่ยนโหมดก่อนอ่าอัดไปที่ ร้อยสี่สิบนัดเสียบปุ๊บก็กด นี่ขึ้นมาละ ตัวนี้มัน เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแจ้งแค่ตรงนี้ที่ว่าลูกขึ้นไม่ขึ้นลูกมีเท่าไหร่ นี่ก็ประมาณนี้เจ้าตัวนี้ก็ เพื่อนๆสนเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหา ลองไปหาซื้อกันนะครับในเว็บ นอกนะครับตัวนี้ให้เห็นของ ไอ ซี เอส ก็มีนะครับไม่รู้ว่าของเขานี้จะ เป็นยังไงเพราะว่า ไม่มีตังค์ไปซื้อตัวใหม่ละ นี่ก็ถือว่า ทุ่นแรงได้ดีมากเลยครับ นี้ ก็เหมือนเป็นหีบลูกกระสุนของ ปืนจริงอ่ะ ของทหารอ่ะกล่องมันอ่ะประมาณนั้น ตัวนี้ลูกออกตัวนี้ลูกเข้า นี่ ก็ประมาณนี้ มีไว้ก็ดีนะ เอาไว้ขิงคนอื่น นี่ นี่ ปิด ถ้าปิดแล้วเราถอดแบตออกก็ได้ไม่มีปัญหาตัวนี้ แต่แบตมันไม่เปลืองหรอกเพราะว่าตัวนี้ มันใส่แบต แบตลิโพมา ก็โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ โทรศัพท์เข้าพอดีสวัสดีครับ